สวัสดีนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ มาพบกันอีกแล้วครับกับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับคุณครูมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่อง แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันได้เลยครับ แรงโน้มถ่วงของโลกเป็นแรงดึงดูดที่โลกกระทำต่อวัตถุ มีทิศทางเข้าสู่ศูนย์กลางโลก และเป็นแรงไม่สัมผัส แรงดึงดูดที่โลกกระทำกับวัตถุหนึ่งๆทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก และทำให้วัตถุมีน้ำหนัก สรุปง่ายๆคือแรงโน้มถ่วงนะครับ เป็นแรงที่ทำให้วัตถุตกลงสู่พื้นโลก และทำให้วัตถุมีน้ำหนักนั่นเองครับ แรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ เป็นแรงที่โลกกระทำต่อมวลของวัตถุทุกชนิดบนโลก และวัตถุที่อยู่ใกล้โลกนะครับ เช่น ใบไม้ร่วง ฝนตก เป็นต้นครับ มีนักวิทยาศาสตร์ท่านหนึ่งนะครับ ที่เราน่าจะรู้จักและคุ้นเคยกันดีก็คือเซอร์ไอแซค นิวตันครับ เป็นผู้ค้นพบทฤษฎีแรงโน้มถ่วงของโลก เป็นการค้นพบโดยบังเอิญนะครับ จากการสังเกตผลแอปเปิลที่หลุดจากต้นแล้วร่วงสู่พื้นครับ เรามาทำความรู้จักกับคำว่าน้ำหนักกันก่อนนะครับ น้ำหนักในทางวิทยาศาสตร์คือปริมาณของแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อมวลของวัตถุ น้ำหนักมีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ ใช้สัญลักษณ์เป็น N ตัวใหญ่นะครับ เป็นการนำชื่อของเซอร์ไอแซค นิวตันที่ค้นพบแรงโน้มถ่วงมาตั้งเป็นหน่วยของน้ำหนักนะครับ น้ำหนักของวัตถุขึ้นอยู่กับมวลของวัตถุ ถ้าวัตถุที่มีมวลมากจะมีน้ำหนักมาก ส่วนวัตถุที่มีมวลน้อยก็จะมีน้ำหนักน้อยนะครับ คราวนี้เรามาทำความรู้จักคำว่ามวลบ้างครับ มวลคือปริมาณเนื้อสารทั้งหมดของวัตถุ มีหน่วยเป็นกรัมหรือกิโลกรัมนะครับ กรัมก็มีสัญลักษณ์ก็คือตัว G ตัวเล็กนะครับ ส่วนกิโลกรัมมีสัญลักษณ์เป็นตัว K ตัวเล็ก แล้วก็ตามด้วย G ตัวเล็กครับ ส่วนน้ำหนักคือขนาดของแรงดึงดูดของโลกที่กระทำต่อวัตถุ มีหน่วยเป็นนิวตันนะครับ สัญลักษณ์ก็คือ N ตัวใหญ่อย่างที่คุณครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ เราสามารถหาน้ำหนักได้จากเครื่องชั่งสปริงแบบแขวน เครื่องชั่งสปริงแบบฐานตั้ง และเครื่องชั่งดิจิตอลครับ ถ้าวัตถุมีมวลมากก็จะทำให้มีน้ำหนักมากนะครับ ถ้าวัตถุมีมวลน้อย ก็จะทำให้มีน้ำหนักน้อยครับ และถ้าวัตถุมีมวลมาก จะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนะครับ เนื่องจากวัตถุที่มีมวลมาก จะมีการต้านการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่มากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อยนะครับ เรามาดูประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกบ้างนะครับ ประโยชน์ของแรงโน้มถ่วงของโลกมีด้วยกันหลายอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ทำให้เรายืนอยู่บนโลกได้โดยไม่ลอยไปลอยมา ทำให้น้ำไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ทำให้ฝนตกลงสู่พื้น ทำให้สิ่งของต่างๆไม่ลอยไปลอยมาในอากาศครับ ส่วนโทษของแรงโน้มถ่วงนะครับ ก็มีด้วยกันดังนี้ครับ การทำกิจกรรมบางอย่างที่สวนทางกับแรงโน้มถ่วงโลก จะรู้สึกเหนื่อยและทำได้ลำบาก เช่นการขึ้นที่สูงนะครับ การเดินขึ้นบันไดสูงๆ เป็นต้นนะครับ หรือเมื่อทำสิ่งของบางอย่างหล่นพื้น จะทำให้ชำรุด ทำให้ยกสิ่งของที่มีน้ำหนักมากๆไม่ได้ และทำให้มนุษย์ไม่สามารถกระโดดให้สูงขึ้นไปมากๆได้ครับ เดี๋ยวเราลองมาทำแบบฝึกหัดกันบ้างนะครับ ให้นักเรียนเปิดไปหน้าที่ 54 ได้เลยครับ ในหน้านี้ครับ ให้สังเกตภาพแล้วขีดเครื่องหมายถูกลงในวงกลม กิจกรรมหรือเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ภาพที่เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ สังเกตง่ายๆก็คือจะเกี่ยวกับวัตถุที่ตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ เรามาดูรูปภาพที่1ครับ เป็นภาพอ่านหนังสือ ภาพนี้เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงไหมครับ ภาพนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ภาพที่2ครับ เป็นการเล่นบาสเกตบอลครับ ภาพนี้เกี่ยวข้องครับ เพราะว่าเมื่อเราชูลูกบาส ลูกบาสก็จะตกลงจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ภาพที่3ครับ เป็นแก้วหล่นแตกครับ ภาพนี้ก็เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงแน่นอนครับ เพราะว่าแก้วหล่นจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ภาพที่4ครับ ภาพกระโดดน้ำก็เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะเมื่อกระโดดก็จะตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ภาพที่5ครับ เป็นภาพนั่งวาดภาพครับ เกี่ยวแรงโน้มถ่วงไหมครับ ไม่เกี่ยวข้องนะครับ เพราะไม่มีวัตถุตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ และสุดท้ายครับ ภาพดูโทรทัศน์ครับ ภาพนี้ก็ไม่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ หน้าที่57ครับให้นักเรียนขีดเครื่องหมายถูกในวงกลมภาพที่เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุนะครับภาพที่1ครับกระโดดร่มครับเกี่ยวข้องไหมครับก็เกี่ยวข้องนะครับเพราะเป็นการตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ภาพที่2ครับฝนตกครับก็เกี่ยวข้องนะครับเพราะเป็นการตกของวัตถุจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับ ภาพที่3กับภาพที่4ครับการขับรถยนต์กับน้ำตกจากภูเขานักเรียนลองไปทำเองนะครับ ข้อที่2ครับเพราะเหตุใดเมื่อโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศวัตถุจึงตกลงสู่พื้นเสมอครับ ก็เพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงดึงดูดของโลกกระทำต่อวัตถุชนิดบนโลกไม่ว่าจะโยนวัตถุขึ้นไปในอากาศหรือปล่อยวัตถุจากที่สูงวัตถุต่างๆจะตกลงสู่พื้นเสมอครับ ข้อที่3ครับแรงโน้มถ่วงของโลกทำให้ทุกสิ่งบนโลกไม่ลอยไปในอากาศ จึงถือว่าเป็นผลดีต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก นักเรียนเห็นด้วยกับข้อความนี้หรือไม่เพราะอะไรครับข้อนี้นักเรียนก็ลองไปทำเองนะครับ ไปที่หน้า62นะครับ คำถามข้อที่1ครับถามว่าแรงโน้มถ่วงของโลกมีความสัมพันธ์กับมวลของวัตถุหรือไม่อย่างไรครับ ก็มีความสัมพันธ์นะครับ ถ้ามีมวลน้อยแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นจะมีค่าน้อย และถ้าวัตถุมีมวลมากแรงโน้มถ่วงของโลกที่กระทำต่อวัตถุนั้นก็จะมีค่ามากครับ ข้อที่2ครับวัตถุแต่ละชนิดบนโลกมีมวลเท่ากันหรือไม่เพราะอะไรครับ วัตถุแต่ละชนิดบนโลกมีมวลไม่เท่ากันนะครับเพราะวัตถุแต่ละชนิดอาจมีขนาดและรูปร่าง รวมถึงปริมาณของเนื้อวัตถุที่มีอยู่ในวัตถุนั้นแตกต่างกันไปครับข้อที่3ครับ เพราะเหตุใดวัตถุต่างๆบนโลกจึงมีน้ำหนักแตกต่างกันครับ ก็เพราะว่าวัตถุต่างๆบนโลกมีมวลต่างกัน ทำให้มีแรงโน้มถ่วงของโลกหรือแรงดึงดูดของโลกมากระทำต่อวัตถุเหล่านั้นแตกต่างกันไป วัตถุต่างๆจึงมีน้ำหนักไม่เท่ากันครับ ข้อที่4ครับให้นักเรียนครับขีดเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างหน้าข้อความที่เป็นผลจากแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ สังเกตง่ายๆคือแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับจะทำให้เกิดน้ำหนัก จะทำให้วัตถุตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะครับมาดูข้อที่1นะครับวัตถุทุกชนิดที่อยู่บนโลกมีน้ำหนักเพราะมีแรงดึงดูดของโลกข้อนี้ถูกไหมครับก็ถูกต้องนะครับ ข้อที่2นะครับเมื่อเดินขึ้นบันไดหลายชั้นจะรู้สึกเหนื่อยกว่าเดินที่พื้นราบข้อนี้ก็ถูกต้องครับ ส่วนข้อที่3ข้อที่4ข้อที่5นักเรียนลองไปทำเองนะครับ ข้อต่อมาครับ หากต้องการทราบว่าฝรั่งหนึ่งผลมีน้ำหนักเท่าไร เราควรเลือกใช้เครื่องมือชนิดใด เพื่อหาน้ำหนักของฝรั่ง ระหว่างใช้เครื่องชั่งสปริงแบบแขวน กับเครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง เพราะอะไรครับ ในรูปภาพครับ อันนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะครับซึ่งนักเรียนอาจจะยังไม่คุ้นเคยครับ ไว้ถ้ามีโอกาสในเหตุการณ์ปกติเราจะมาทดลองกันดูนะครับ แบบครับเป็นเครื่องชั่งสปริงแบบตั้งครับ อันนี้นักเรียนน่าจะคุ้นเคยมากกว่านะครับ นักเรียนก็ลองตอบคำถามข้อนี้ครับว่าถ้าเราจะชั่งฝรั่งหนึ่งผลเนี่ยนักเรียนจะใช้เครื่องชั่งสปริงแบบใด จริงๆไม่มีข้อไหนผิดนะครับ ขึ้นอยู่กับนักเรียนจะให้เหตุผลว่าเพราะอะไรครับ ถ้าเป็นเครื่องชั่งสปริงแบบแขวนนะครับ ก็อาจจะเพราะว่ามันมีขนาดเล็ก พกพาสะดวก แต่ถ้าเป็นเครื่องชั่งสปริงแบบตั้ง ก็อาจจะเพราะว่านักเรียนมีความคุ้นเคยกับเครื่องชั่งสปริงชนิดนี้ครับ หน้าที่ 65 นะครับ มวลของวัตถุและการเคลื่อนที่ของวัตถุมีความสัมพันธ์กันหรือไม่อย่างไรครับ มีความสัมพันธ์กันนะครับ โดยวัตถุที่มีมวลมากจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยากกว่าวัตถุที่มีมวลน้อย ดังนั้นมวลของวัตถุจึงมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุครับ ข้อที่ 2 ครับ ดูภาพแล้วเติมข้อความเกี่ยวกับมวลและการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ ภาพที่ 1 ก็เป็นภาพของเด็กชายกำลังดันชั้นไม้ใช่ไหมครับ ตู้ไม้ในภาพมีมวลอย่างไรครับ มีมวลมากนะครับ สังเกตจากสีหน้า สังเกตจากอาการของเด็กผู้ชายนะครับทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไรครับทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ยากครับ ภาพที่ 2 ครับ หนังสือในภาพมีมวลอย่างไรครับ ก็มีมวลน้อยนะครับ สังเกตจากสีหน้าของเด็กผู้หญิงได้นะครับ ยังยิ้มแย้มอยู่เลยนะครับทำให้มีผลต่อการเคลื่อนที่อย่างไรครับทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ง่ายครับ ต่อมาครับ มวลและน้ำหนักมีความสัมพันธ์กันอย่างไรครับ โลกจะดึงดูดวัตถุที่มีมวลมากด้วยแรงมาก จึงทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักมากนะครับ และโลกก็จะดึงดูดวัตถุที่มีมวลน้อยด้วยแรงน้อย จึงทำให้วัตถุนั้นมีน้ำหนักน้อยครับ ข้อต่อมาครับ รถชนิดต่างๆ ที่แล่นอยู่บนถนนมีหลายขนาดด้วยกัน ซึ่งรถที่มีขนาดใหญ่จะมีมวลมาก จึงเคลื่อนที่ได้ยากกว่ารถที่มีขนาดเล็ก นักเรียนเห็นด้วยหรือไม่ เพราะอะไรครับ ข้อนี้นักเรียนก็ลองไปทำเองนะครับ มาที่หน้า 67 ครับ ข้อที่ 1 ถามว่า เพราะเหตุใดเมื่อเราเดินที่บันไดจึงรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าการเดินลงบันไดครับ ก็เพราะว่าเป็นการเดินสวนทางกับแรงโน้มถ่วงของโลก จึงทำให้เราต้องออกแรงมากขึ้นครับ ข้อที่ 2 ครับ ลูกกอล์ฟกับลูกปิงปองมีขนาดเท่ากัน เมื่อนำไปชั่งหาน้ำหนักพบว่าลูกกอล์ฟมีน้ำหนักมากกว่าลูกปิงปอง นักเรียนคิดว่าเป็นเพราะเหตุใดครับ ก็เพราะว่าลูกกอล์ฟมีมวลมากกว่าลูกปิงปองนั่นเองครับ เมื่อนำลูกกอล์ฟกับลูกปิงปองไปชั่งหาน้ำหนัก ลูกกอล์ฟจึงมีน้ำหนักมากกว่าลูกปิงปองครับ ข้อที่3ครับ นักเรียนคิดว่าหากโลกไม่มีแรงโน้มถ่วง จะส่งผลกระทบต่อสิ่งต่างๆบนโลกหรือไม่เพราะอะไรครับ ก็จะส่งผลกระทบแน่นอนครับ เพราะจะทำให้สิ่งต่างๆบนโลกไร้น้ำหนัก และลอยไปลอยมาในอากาศ ซึ่งมีผลต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตต่างๆ เช่น ควบคุมการเคลื่อนที่ของร่างกายได้ยากลำบากนะครับ ข้อที่4ครับ มวลของวัตถุจะมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุอย่างไรครับ วัตถุที่มีมวลมากจะมีการเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ช้าและยาก ส่วนวัตถุที่มีมวลน้อยจะเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่หรือเคลื่อนย้ายได้ง่ายและเร็วกว่านะครับ ข้อที่5ครับ นักเรียนคิดว่าระหว่างรถบรรทุกหินกับรถตู้ รถคันใดสามารถเคลื่อนที่ได้ง่ายกว่ากัน เพราะอะไรครับข้อนี้นักเรียนก็ลองไปทำเองนะครับ หน้าที่68ครับนักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกลงในช่องว่างของข้อที่เป็นผลมาจากแรงโน้มถ่วงของโลก พร้อมบอกเหตุผลครับ ข้อที่1ครับ วัตถุทุกชนิดที่อยู่บนโลกมีน้ำหนักเป็นผลจากแรงโน้มถ่วงไหมครับ ก็เป็นนะครับ เพราะว่ามีแรงโน้มถ่วงของโลกกระทำต่อวัตถุทุกชนิดบนโลก วัตถุจึงมีน้ำหนัก ข้อที่2ครับ พื้นที่เปียกทำให้เกิดการลื่นไถลเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงไหมครับ ข้อนี้ก็ไม่เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะครับ ข้อที่3ครับ ลูกฟุตบอลกลิ้งได้ไกลบนพื้นที่เรียบ ข้อนี้ก็ไม่เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะครับ ข้อที่4ครับ ผลไม้ที่สุกงอมร่วงจากต้นลงสู่พื้นดิน ก็มีการตกจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ ข้อนี้ก็เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงนะครับ เพราะเมื่อผลไม้สุกจะหล่นจากต้น แรงโน้มถ่วงโลกจึงดึงดูดให้ผลไม้ร่วงลงสู่พื้นดินครับ ข้อที่5ครับ จักรยานเคลื่อนที่ได้เพราะออกแรงปั่น ข้อนี้ก็ไม่เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงนะครับ ข้อต่อไปครับ ให้นักเรียนสังเกตภาพและให้เหตุผลว่าเกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงโลกอย่างไรครับ ภาพที่1ครับก็เป็นภาพเทน้ำใส่แก้วนะครับ เกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดน้ำให้ตกลงสู่ที่ต่ำนะครับ ข้อที่2ครับเป็นภาพเกี่ยวกับกระโดดร่มนะครับ ก็เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงก็คือแรงโน้มถ่วงของโลกดึงดูดให้นักกระโดดร่มตกลงสู่พื้นครับ หน้าที่69นักเรียนยังไม่ต้องทำนะครับ ขอข้ามไปเป็นหน้าที่70นะครับ ให้นักเรียนดูภาพแล้วก็ตอบคำถามนะครับ ข้อที่1ครับกิจกรรมหรือเหตุการณ์ใดในภาพที่เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงของโลกครับ ก็มีลุงตั้มทิ้งขวดพลาสติก ใบไม้ร่วงจากต้นไม้ ภูมิและฟ้าใสเล่นโยนลูกบอลกันนะครับ ข้อที่2ครับการเล่นโยนบอลของภูมิและฟ้าใส เกี่ยวข้องกับแรงโน้มถ่วงโลกหรือไม่อย่างไรครับก็เกี่ยวข้องแน่นอนครับเพราะเมื่อภูมิหรือฟ้าใสโยนลูกบอลขึ้นไปในอากาศลูกบอลจะตกลงสู่พื้นโลกเสมอครับเนื่องจากมีแรงโน้มถ่วงโลกมากระทำต่อมวลของลูกบอลทำให้ลูกบอลมีน้ำหนักลูกบอลจึงตกลงสู่พื้นครับ ข้อที่3ครับนักเรียนคิดว่าขวดพลาสติกใสที่ลุงตั้มกำลังปล่อยจากมือลงในถังขยะจะลอยไปในอากาศหรือไม่เพราะอะไรครับข้อนี้นักเรียนก็ลองไปทำเองนะครับ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนนะครับและขอขอบคุณสื่อการสอนดีๆจากวิทย์น่ารักและอักษรเจริญทัศน์ครับ ในคลิปวิดีโอนี้ครับคุณครูก็ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับ สวัสดีครับ